ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง 100% นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน 3D ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ID และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นะครับ วันนี้เราก็มาเจอกับเกมถังซาน 3D เนาะหรือว่าจะเรียกชื่อหนึ่งก็คือ Douluo Dalu นั่นเองครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวสกินตัวของชิงเชียงและหรงหรงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมตัวของปาร์ตี้ซัมเมอร์นั่นเองนี่นะครับ ก็กดเข้าไปโป้งเข้าไปฮะนี่เอ้ยมาแล้วนะครับถือว่าน่ารักมากๆนะครับ ก็เป็นสกินหรงหรงกับชิงเชียงนั่นเองนะครับคือใครก็ได้ นาทีนี้คือใครก็ได้นะครับ ผมอยากได้สักคนหนึ่งนั่นเองนะถ้าได้หรงหลงเนี่ยจะดีมากๆนะแต่ว่าถ้าได้ชิงเชียงก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยอยู่เวลาเนี่ยกี่วันนะครับ นี่เลยก็คือ 3 วันนะกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ทั้งหมดเนี่ย3วันนะครับแล้วก็จะมีค่าโชคดีด้วยก็คือการันตีให้เรานั่นเอง แล้วก็การันตีเนี่ยเท่าไหร่นะครับ <laughs> กดที่รูปตัว i เลยนี่เมื่อค่าโชคดีถึง limit 60 นะครับสุ่มจับครั้งต่อไปเนี่ยจะออก skin ให้แน่นอนนั่นเองนะประมาณนั้นละกัน แล้วก็ถ้าเราสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราได้ค่าโชคดีบวก1บวก1บวก1อะไรแบบนี้นะครับคือถ้าค่าโชคดียิ่งสูงเนี่ย skin ที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะโอกาสออกเนี่ยก็คือสูงเหมือนกันนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ยจะผลิต skin ที่ยังไม่เคยได้รับก่อนนะครับคือถ้าหากเราเนี่ยได้รับ skin ตัวของชิงเชียงแล้วเนี่ยจับรางวัลใหญ่ครั้งต่อไปนะครับเราจะได้ skin หรงหลงแน่นอนนะครับประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้ skin ไม่ซ้ำกันแน่ๆนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วก็ตั๋วเนี่ยในการจับนะครับก็คือจับ1ครั้งเนี่ยใช้10ตั๋วนั่นเองแล้วก็จับต่อเนื่อง5ครั้งเนี่ยคือใช้ทั้งหมดเนี่ย50ตั๋วนะครับแล้วก็ถามว่าใช้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับใน1การันตีนั่นเองนะแบบเอาแบบคนเกลือๆเหมือนผมแบบนี้เลยดีกว่านะ <laughs> ก็คือ1การันตีเนี่ยเราจะใช้ตั๋วทั้งหมดเนี่ยคือ600ใบครับ600ใบเนาะแล้วคือวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาตั๋วได้50ใบเราสามารถฟาร์มหาตั๋วได้50ใบเนาะแล้วก็ skin เนี่ยมันจะอยู่ทั้งหมด3วันก็คือเราจะได้ตั๋วมาทั้งหมดเนี่ย150ใบใช่ไหมโอเคเราจะต้องไปซื้อเพิ่มครับอีก450ใบซึ่งมันมีขายครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูแล้วกันนี่มาที่แพ็คส่วนลดเลยนี่นะครับก็จะมีแพ็คมาให้เราซื้อนะครับในราคา329 บาทครับเราก็จะได้มา260 ตั๋วเนาะก็รวมกับอันเก่าเนี่ย150ใบใช่ไหมก็จะเป็น410ใบครับเราก็จะขาดอยู่ที่190ใบเราจะหาซื้อได้ยังไงอีกนะครับก็คือมันจะมีร้านค้าเพชรอยู่นี่นะครับนี่จะมีตั๋วมาขายนะครับคือ10ใบเนี่ยก็คือราคา98เพชรนะครับก็เราจะขาดอยู่190ใบใช่ไหมซึ่งเราก็ซื้อแค่19ครั้งครับนี่กดเข้ามา19ครั้งเนี่ยเราจะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ 1,862 เพชรนั่นเองนะครับก็ใครที่มีเพชรอยู่นะครับก็อยากจะได้ skin หลงหลงมากๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปเติมแพ็คตัวของ329 บาทนะครับแล้วก็ใช้เพชรเนี่ยมาซื้ออันนี้เนาะ19 ใบนะครับนี่ก็จะทำการครบ1การันตีนั่นเองใครที่อยากจะสุ่มสัก1การันตีนะครับผมเนี่ยอาจจะเอาสัก1การันตีนะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาดีไหมนะครับเผื่อแบบมันสุ่มได้ก่อนถ้ามันสุ่มได้ก่อนเนี่ยผมก็อาจจะไม่เติมเพิ่มเนาะโอเคประมาณนั้นละกันก็ได้ทำการคิดคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็1การันตีเนี่ยเราก็ใช้เงินอยู่ประมาณ329 บาทนะครับบวกกับเพชรเนี่ยในราคาอยู่ที่ 1,800 1,900 แล้วกันประมาณนั้นแล้วกันนะครับถ้าใครอยากจะได้เยอะกว่านี้เนี่ยก็สามารถใช้เพชรซื้อเพิ่มได้เพราะว่ามันซื้อได้100รอบเลยนั่นเองถือว่าเยอะมากๆนะ100รอบเนี่ยน่าจะได้ skin ครบแน่นอนนะครับก็ประมาณนั้นเดี๋ยวทีนี้ผมเนี่ยก็จะทำการสุ่มให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเกลือหรือเปล่าก่อนปิดคลิปนะครับเพราะมันก็ไม่มีอะไรเยอะเนาะแล้วก็ตัวของรางวัลนะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยเดี๋ยวให้ดูของรางวัลก่อน skin หลงๆนะครับแล้วก็เป็นตัวของชิงเชียงนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นตัวของ ตั๋วสุ่มแล้วก็จะเป็นพวกกล่องสมุนไพร 10,000 ปีกับ 5,000 ปีนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของจีปาถะทั่วไปเนาะโอเคประมาณนั้นละกันแล้วก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราจะต้องเลเวล30 ขึ้นไปนะเราถึงจะเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะ ประมาณนั้นละกันใครที่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาอ่านได้เพิ่มเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มสัก5ครั้งนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าขอเชียงเชียงก็ได้ลุงหลงก็ดีนะครับตาซ้ายกระตุกรัวๆอีกแล้วแต่เช้าเลยแต่เช้าเลยยังไงดีกดไปเลยแล้วกันนะครับ5ทีได้หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหเกลือไปแล้วครับโอ้โหเขาสุ่มกันได้ยังไงนั่นเองนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ได้ตั๋วมา2ใบนะครับแล้วก็ได้เป็นเศษ SR มาเนาะก็ถือว่าไม่แย่ครับก็เดี๋ยวทำการสุ่มไปเรื่อยจนวันสุดท้ายก่อนแล้วกันนะครับถ้ามันขาดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำการมาสุ่มเพิ่มแล้วกันนี่โอ้โหมีคนได้ skin ก่อนหน้าโดนตัดหน้าเสียใจว่ะไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่ามารีวิวให้คร่าวๆแล้วกันนะครับก็คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี่เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ